ครับสวัสดีและก็ทักทายไปยัง FC พี่น้องคนฮักควาย ทุกคนทุกท่านครับบ่ว่าจะเป็น FC อยู่บ้านเฮา อยู่ต่างประเทศเมืองนอกเมืองนาครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel อีสานบ้านนาพาเลาะ ช่องสื่อกลางร่วมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยนะครับเมื่อนี้บ่าวโทนอยู่ที่ คอกควายงามใบบุญนะครับอยู่ที่ อำเภอนิคมน้ำอูนจังหวัดสกลนครนะครับมื้อนี้พาพี่น้อง FC เฮามาชม แม่พันธุ์ควายงาม นะครับถือว่าเป็นควายไทยโบราณสายพัฒนาที่ หาชมได้ยากแล้ว นะครับจะพาพี่น้อง FC เฮามาเปิดฟาร์มมาชมสมาชิกในฟาร์มแต่ละตัว นะครับว่า เด็ดว่างามขนาดใดนะครับเดี๋ยวจะมาขอความรู้จาก พี่ไก่หรือว่าพี่สุรศักดิ์นะครับเจ้าของฟาร์ม นะครับในเรื่องของการพัฒนาควายไทยนะขออนุญาตมาทักทายกับพี่สุรศักดิ์ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับครับผมชื่อนายสุรศักดิ์นาคอินทร์ครับผม บ้านอยู่บ้านหนองปิงน้อยบ้านเลขที่95ครับหมู่1ตำบลสุวรรณคามครับอำเภอนิคมน้ำอูนจังหวัดสกลนครครับผม งานอาชีพหลักเนาะครับผมอาชีพหลัก งานประจำผมก็เฮ็ดงานอยู่เทศบาลครับผม เป็นผู้อำนวยการกองช่างเทศบาลตำบลกุดแฮด อำเภอกุดบากจังหวัดสกลนครครับผม บัดนี้ก็มาเฮ็ดอาชีพเสริมครับเป็นงานอดิเรกครับผม ครับก็เฮ็ดช่วงเวลาว่างนะครับผม ก็เป็น ที่แรกก็เลี้ยงงัวก่อนครับผมเลี้ยงงัวก่อนครับ พอเลี้ยงงัวล่ะมันก็ประสบผลปัญหานะครับผมผสมติดยาก เสียเวลาผมก็เลยเปลี่ยนใจมาเลี้ยงควายครับผม ครับ
เลี้ยงงัวนี่มาดนยังครับจักปีครับเลี้ยงงัวเฮา
โอ้เลี้ยงงัวผมเลี้ยงมาหลายปีแต่ว่าผมก็เอาไปให้คนอื่นเลี้ยงนำเพราะว่าผมก็ย้ายที่ทำงานนะครับผมแล้วบัดผมก็กลับมาเลี้ยงอีกมันก็ผสมบ่ติดผมก็เลยเปลี่ยนใจมาเลี้ยงควายก็เลยศึกษานำFC ต่างๆเป็น FC ของนี่แหละครับผม ของบ่าวโทนนี่แหละครับก็เลยศึกษาเอ้าเลี้ยงกันนะสนอก
ขอบคุณหลายๆ
โอ้ คือมีใจรักนะครับผมพูดง่ายๆใจรักเพราะว่าตั้งแต่เป็นเด็กน้อยกับพ่อแม่พาเลี้ยงเนาะกะ บ้านนี้ก็พอดีใหญ่ขึ้นมาก็ตอนขนาดเรียนหนังสืออยู่ผมก็ยังได้ไถนาคาดนาควายจึงไปเรียนวิไลเทคนิคสกลครับ
อ๋อครับผม
ผมอยู่อำเภอพันนาแต่กี้นะครับพอเห็นงานชลประทานอยู่พุ่น
ครับ
ก็ได้ไถนาควายคาดควาย ทำนาก่อนแล้วก็เรียนสายๆก็จึงไปโรงเรียนนะครับไปวิไลนะครับผม
ครับ
ก็เลยมันเลยผูกพันมานะครับ
ครับก็เลยกลับมาอยากมาเลี้ยง
ครับ ครับอยากมาเลี้ยงครับ
เราเลี้ยงจักปีแล้วครับที่เราเลี้ยงควายมานี่ครับ
2 ปีกว่าๆครับผม
2 ปีกว่า
ครับผม
ครับเราสมาชิกทั้งเบิดเท่ามีจักตัวครับตอนนี้
มี8ตัวครับผมรวมกับตัวน้อยนะครับมี8 ตัวเฮาก็แบ่งเวลาครับผมถ้าเป็นวันหยุดราชการนะเฮาสบายอยู่แล้วแต่ว่าถ้าบ่แม่นวันหยุดนี่
กับตัวน้อย
เฮาก็ช่วงเลิกงานมาเฮาก็ไปตัดหญ้าครับ ไปตัดหญ้าแต่เฮาต้องมีฟางมี ฟางก้อนไว้เตรียมไว้ให้มันพร้อมครับผมเพราะว่าต้องสลับกันกินกับหญ้า แล้วก็มีอาหารเสริมให้ ครับผมก็เป็นพวกลำข้าวเป็นพวกไอ้ ต้นกล้วยเอามาสีเป็นพวกหญ้าที่สีแน่นะครับเป็นพวกข้าวโพดมักแบบนะครับเอามาผสมกับลำให้มันกินครับผม
ครับ
แต่ว่าส่วนมากผมจะให้กินยามกลางคืนครับผม ก็คือ ช่วงค่ำประมาณทุ่มหนึ่งไปหา2 ทุ่มนี่ผมก็เรียบร้อยหมดทุกอย่าง2 ทุ่มนี่ผมจะเรียบร้อยหมดเลยทุก8ตัวนะครับผมจะให้ ครบหมดเลยอยากพัฒนามันไปเรื่อยๆนะครับอนุรักษ์พัฒนาไปเพราะว่า เห็นในอดีตโบราณแต่กี้ควายมันตัวใหญ่เลยครับ
ครับ
ผมเคยเห็นควายเถิกพ่อผมที่เอามาไถนาเนี่ยมันตัวใหญ่ บัดซุมื้อเพิ่นก็น้อยลงน้อยลงผมก็เลยอยากพัฒนาขึ้น ไปเบิ่งงานประกวดยามใดติดใจมันใหญ่แท้นะครับ ก็เลย ลองพัฒนาค่อยๆเป็นค่อยไปของผมนี่ยังฮอกก็เริ่มต้นนะครับมันยังต้องพัฒนาไปอีกหลายอยู่ครับต้องเรียนรู้ไปอีก
ครับผม
ก็สิอาศัยส่องบ่าวโทนนี่แหละเบิ่งศึกษาไปเรื่อยๆ
ครับผม ครับไปที่แม่แรกครับผม
ครับ
ครับแม่นี่แนะนำพี่น้องนะครับแม่นี่เป็นชื่อหยังครับ
แม่นี่ชื่อว่าแม่เล่ครับผม
แม่เรครับ
แม่เล่ครับผม
ในเรื่องของเราก่อ
เราก็เป็นสายเพชรอุดรครับ
สายเพชรอุดร
เจ้าของเดิมเพิ่นเป็นเสี่ยที่รับเหมาถมที่มีแบ็คโฮมีรถแบ็คโฮมีรถดั้มถมดิน
ครับ
พอดีลุงผม ไปคลุกคลีกับเพิ่นไปเยี่ยมไปยามเพิ่นแล้วขอแบ่งซื้อ
ครับผม
บัดนี้ลุงผมเพิ่นอันซื้อที่ดินที่นาครับผมเพิ่นเลยมาแบ่งให้ผมครับเพื่อไปจ่ายค่าที่นาผมก็เลยได้แม่เล่มาครอบครองครับผม
อ๋อเป็นแม่แรกครับบ่
ครับแม่แรกครับ
แม่แรกแม่เขาแม่หลักเขาตัวแรก
ผมซื้อตอนท้อง9 เดือน
ท้อง9 เดือน
มาอยู่นำผมประมาณ2 เดือนคลอดเพราะว่า ผมก็โทรถามเพิ่นเอ้า ควายนี่คือนานคลอดเพิ่นว่าควายขันแม่พันธุ์มันใหญ่ๆน่ะมันสิคลอดช้าเด้อเพิ่นบอก ก็แม่นอีหลีครับ2 เดือนก็ นั่นได้ครับลูกก็ได้ละตัวนึง
โอ้ลูกที่นี่ก็มีเนาะ
ลูกน้องไข่มุกครับผม
น้องไข่มุกเดี๋ยวค่อยชมนะครับลำดับถัดไปเนาะ
เป็น ครับ ครับผม
ตอนนี้อายุเพิ่นหลายปานใดครับ
อายุ14 ปีครับ
14 ปีโอ้ว่าอายุหลาย
ครับ ครับอายุหลายแล้วครับ
ครับผม
ลูกเพิ่นก็กระจายไปทั่วภาคอีสานเฮาหลายแล้วครับ
ครับผม ตอนนี้ความสูงเพิ่นหลายปานใดครับ
145ครับ
สูงเพิ่น 145
ช่วงลำตัวจะยาวครับอ่างนะครับ ช่วงอ่างนะ
อ๋อ
จะลึก
ลึกด้วยครับพี่น้องครับนะครับ
ครับ
โอ้ย้อนแห้งหลายเพิ่นท้องจักเดือนแล้วครับพี่
ท้องประมาณ3 เดือนน้ำเฮาเนี่ยครับ
3 เดือน โอ้แสดงว่า
บ่ท้องก็อ้วนแบบนี้ครับควายอันนี้
ก่อนจะท้องมันก็อ้วนอยู่แล้วบ่
อ้วนตลอดครับ
ใหญ่อยู่แล้วเนาะ
มันอ่างใหญ่มันกินเก่งครับ
ครับผม
จุดเด่นคือเขาครับผม เขาแม่เล่จะเป็นเด่นมันคล้ายๆกับเขาไอ้เขาเลควายเขาเลโบราณนะครับเขาโบราณ เขาเลโบราณแล้วก็
เขาออกขออนุญาตเอ่ยถึงควายเจ้าใหญ่เชียงยืนที่บ่าว
ครับผม
ทายของ คุณหมอ
ครับ อันนั้นมันจะเป็นตัวผู้เนาะอันนี้ตัวแม่ครับ
แต่ว่าตัวแม่ เขางามแพงหลายครับพี่น้องครับ
อัตลักษณ์ตาแต้มแก้มจ้ำยังได้หมดครับผมอัตลักษณ์แต่มันก็แก่แน่นะครับก็บ่เด่นปานใด
ครับลำตัว
นี่เลยครับเอิกครับผม
ใหญ่ครับพี่น้องครับใหญ่และกว้างครับนะครับ
ครับ
ใหญ่และกว้าง นะครับ
ลำตัวยาวด้วยครับ
ยาวครับ
ลำตัวยาวครับครับเบิ่งข้างท้ายก็ได้เงาหางก็ใหญ่ครับผมลำตัวยาวดี
โอ้ถ่ายครับพี่ ถ่ายไงถ่ายไงถ่ายกว้างครับของเด้อครับพี่น้องครับ โอ้ฟังเลยครับ เวลาเมื่อนี้ โอ้ได้เบิ่งค่อยงามครับพี่น้อง
โลโก้อันบ่าวโทนก็เป็นอันควายเขาแบบนี้นะครับผมก็เลย โอ้ยอยากไปออกช่องบ่าวโทนเนี่ยเด้จักเทื่อหนึ่ง
โอ้ดีใจ ดีใจแห้งหลายครับที่ เดี๋ยวบ่าวโทนมาถ่ายทำให้พี่น้องเขารับชม นะครับ นี่ก็หาชมได้ยากแล้ว
กีบเล็บเพิ่นก็เป็นสไตล์ไอ้กีบกระโปงมะพร้าวเนาะผมว่ากีบเล็บเพิ่นครับ
แล้วขอบเลย
ครับ
ใหญ่ดี
ครับกีบเล็บมัน
เล็บธรรมชาติเดิมๆเลยนะครับ แข้งขาก็ใหญ่ครับ
ทรงลูกดีครับ ลูกออกมาแต่ละตัวมีแต่ตั้งมาก ครับทรงลูกดี
แม่เรก็ซื้อไปนะครับ
ครับแม่เลครับ
แม่เรครับ
ของผมสระเอลอลิงยอยักษ์กะลั่นนะครับ เป็นขนมเลนะครับ เป็นเล ผมใส่ตัวนี้
แม่เรควายไทยโบราณ
ครับควายไทยโบราณครับผม
ชมได้ยากแล้วนะครับหน้าตาก็สวยครับ คมครับ
สายเพชรอุดรอ่างใหญ่ครับตัวนี้
เบื้องหลังมันกรอบนะครับ
ครับผมหลังลำข้อหนาใหญ่ดีข้อหนาใหญ่ครับผม
ครับ
ถ้าควายบ้านเขาทั่วไปมันจะข้อลีบข้อน้อย
ครับผม
ตัวนี้จะข้อใหญ่กว่า ข้อดีของแม่เล่นี่กินเก่งครับ ผมจะมีประกวด เอาควายไปกินแข่งกัน ผมจะเอาแม่เล่ไปกินแข่งครับผมชั่งน้ำหนักหญ้าใส่กันโลดครับ
ครับ
บ่ว่ากินหญ้าบ่กินหยังข้าวเดียวก็หมดให้ที่หลังก็หมดก่อนหมู่เร็ว กินเร็ว
กินเก่งเลี้ยงง่าย
กินเก่งครับเลี้ยงง่ายกินหมด
กินเบิดทุกอย่าง
ครับบ่เลือก
ครับ
กินเก่งอย่างเดียวขอให้มีให้กิน
เพิ่นลักษณะเพิ่นโตเพิ่นเนาะเพิ่นลำโตใหญ่อ้วนครับ
เพิ่นกินเก่งครับ ผมยอมรับเพิ่นกินเก่ง ลูกแม่แบงค์ ตัวนี้เพิ่งคลอดลูกครับผม เพิ่งคลอดลูกได้3 อาทิตย์นี้ครับอาทิตย์ 3
ครับ เพิ่นเป็นเราได้ครับแม่นี่ครับ
ลูกแสนสุขครับผมลูก
แสน
แสนสุขกับแม่ไอ้พ่อแสนสุขแม่เราอุทัยครับ
อ๋อครับ
ควายเพิ่งอายุ3 ปีกว่าๆครับผม
3 ปีกว่าๆคือลูกแรกเพิ่นบ่ครับ
ครับลูกแรกครับนะครับนอนอยู่กับพ่อพันธุ์นะครับ
ครับผม
นั่นแหละพ่อเพิ่นนี่ครับตัวน่ะ
อ๋อนอนเพิ่นก็เป็นพ่อ
นอนกับพ่อเพิ่นเลยครับผม
นี่ก็เป็นลูกสาวเพิ่น
<laughs> ครับผมลูกสาวได้ลูกสาวครับผม
ลูกสาวนะครับเนาะ โอ้มานขนาดใด
เพิ่นไปนอนนำพ่อเพิ่นครับผม
จักมื้อแล้วนะครับลูกเลย
ลูกเพิ่งได้3 อาทิตย์นี่ครับ
3 อาทิตย์
ครับ
ครับผม เดี๋ยว
เดี๋ยวเอา
ไม่จักหน่อยครับ
ครับ มา
น้อย
ควายตัวนี้จะเชื่องจะหู้ขนาดครับควายตัวนี้เชื่องอีหลีครับ จะต่างกันอยู่กับเมเล่ครับ
ครับผม
เมเล่จะหวงลูกหลายอันนี้บ่หวงลูก
อืม
จะเชื่องครับ
โอ้โหเชื่องนะครับพี่น้องครับ ตัวสูงมาหลายไปไหนครับ
141หนึ่งครับผม
สูง
มันอายุมันหน่อยครับผม
ครับผม
เพิ่ง3 ปีกว่าๆครับ
ว่าเพิ่นไปเนาะ
ท้องแรกเพิ่งได้ครับผม
ครับ
เพิ่งแบ่งปันมาจากโดนัทฟาร์มของเสียอาจครับ
อ๋อแบ่งปันมาจากเสียอานะครับเนาะ
ครับผมเสียอาจเพิ่นปันให้
ครับผม
น้ำใจเสียอาจเพิ่นปันให้ผมเป็นน้องชายเพิ่น <laughs> ผมเคารพนับถือเพิ่นครับผม
เสียอานี่นะครับฟาร์มของพันนา
บรรณาสนานครับผมบรรณาสนานพันนานิคม
ครับผมพันนาในคมที่บางคนเคยไปถ่ายถ้ำอยู่
ครับครับผม ครับผม
ตอนนั้นก็เด็ดทุกตัวเลยก็ได้ขอแบ่งเสียเพิ่นมา
ครับ ครับ
พัฒนา นะครับ
ตัวหนาว่าสิไปผสมอมตะแดงน้ำเพิ่น
อ๋อ
จองไว้แล้วครับเสียอาจบอกให้เอาไปใส่อมตะแดง
ครับ อมตะแดงที่เขา
เขาใหญ่ๆครับเขากระดานเขาใหญ่ๆครับผม
ใหญ่ๆนะครับเนาะ ครับ
เดี๋ยวนี้อมตะแดงใหญ่ใหญ่แข้งขาก็ใหญ่ครับตัวนี้เขาจะคล้ายๆกับเขาพอเขาตัวผู้ครับสังเกตเขาครับเขาจะกว้างครับผมตัวนี้
ครับ
จะกว้างแล้วก็ แข้งขาจะใหญ่เลยครับเอิกมะพร้าวก็จะหนาครับจะใหญ่ครับ
ครับผมโอ้
นะครับเอิกจะหนาใหญ่ครับตัวนี้
เอาใหญ่เลยนะครับครับ
ครับน้ำนมก็ดีครับผมน้ำนมหลาย
ครับ
ถ้าน้ำนมเพิ่นตึงขนาดลูกเพิ่นกินบ่เก่ง น้ำนมตึง ผมก็เพิ่งได้มาพัฒนาครับผม ได้มากับผสมอยู่กับผมกับเพิ่งติดนะครับผม ติดแล้วก็ท้อง
คือ ผสมอยู่นี่
ผสมอยู่นี่นะครับ
แล้วคลอดอยู่นี่พร้อมแล้วก็ฟาร์มมา
ครับ อัตลักษณ์ครับผมตัวนี้เด่นครับผม อัตลักษณ์ก็เด่นผมมักตัวนี้แหละครับ
อัตลักษณ์ชัดเจน
ครับผม
แข้งขา
ครับ
เรียบแล้วก็เอิ้นมะพร้าวแล้วก็
แล้วก็เชื่องเป็นควายที่เชื่องอีหลีครับตัวนี้เชื่อง
เขาข้อ
ควายจากอุทัยธานีนี่เชื่องขนาด
เราอุทัยนะครับเนาะ
ครับเราอุทัยแท้ๆเลยครับตัวนี้
ไทยร้อยครับ
เสียเพิ่น เอาลงรถมาผมยังได้ตามไปดูเลยมือเพิ่นเอามายังน้อยๆอยู่ครับ
ครับผม แต่ว่าเอามันมาตัดหน่อยๆป่ะครับ
ขับมาแต่น้อยๆพร้อมกันกับอมตะแดงตาดำแล้วก็พร้อมกันกับทองน้ำอุ่นครับ
ครับผม
ผมก็ได้น้ำเพิ่นมา3ตัว แบ่งปันเพิ่นแบ่งปันให้ ก็แบ่งปันในราคามิตรภาพครับผมเพิ่นให้ผมถ้าผู้อื่นบ่ได้นะครับ <laughs> ผู้อื่นบ่ได้เพิ่นปันกัน
เป็นบ่ได้ แบ่งปันนะครับเนาะ
เพิ่นหักแพงแบ่งปัน
อยากไปไกลย่างโชว์พี่น้องครับชมนะครับครับคือ
ครับครับ มา
โชว์นะ
แบงค์มา แบงค์มา
ย่างวนไปเลยครับผม
ครับมา เพิ่นนี่หู้ครับ
สวยเลย
เป็นควายหู้
เชื่องนะครับตัวนี้เนาะ
ครับหู้ครับเจ้า น้ำนมครับเพราะว่าเพิ่นจ่อยไอ้ลูกดูดนม คลอดมากอะกินนม <laughs> กินบ่เก่งห่วงแต่ลูกไอ้พะวงลูกมันไปหาเล่นนะครับ
ใช่นะอยู่กับหางยาวนะครับยังไง
ครับหางยาวหางลามครับตัวนี้
ยาวหางลามด้วยครับ
ครับถูกต้องครับเขากับกระดานเขาก็กว้าง เขานี่จะกว้าง
ครับ เอามาที่นี่แนะนำพี่น้องนะครับ อันนี้เป็นชื่อยังครับ
ตัวนี้น้องไข่มุกครับเป็นลูกแม่เล่ครับผม
น้อง
พ่อเพิ่นเป็นใบยก
เป็นลูกแม่เล่
ครับที่ผมซื้อมาพร้อมเอาท้องนะครับ
โอ
ท้อง 9 เดือนแล้วซื้อมาอยู่น้ำผม2
้
เดือนก็คลอดเลยครับ
ครับ
ได้ตัวเมียครับตัวนี้
ครับผม
อายุเพิ่ง2 ปีกับ2 เดือนครับผม
ส่วนสูงครับ
ส่วนสูงประมาณ100เกือบ139 40นะครับ
ครับผม940
น่าจะครับ เบิ่งความสูงจะไล่เลี่ยกันครับ ตัวนี้แหละครับตัวนี้พ่อใบยกครับผม
พ่อไปยกนะครับเนาะ
ครับพ่อใบยก
ครับผม
จะยาวได้เขาจะผมบ่มั่นใจว่าสิได้แม่บ่ รอรุ่นครับผมรอรุ่น ตัวนี้ ตรงเด่นก็น่าจะรอรุ่นเขา กับลำตัวแล้วก็แผ่นหลังนะครับจะเป็นกระดานตั้งแต่มือเกิดได้ครับเป็นกระดานสี่เหลี่ยมเป็นคล้ายๆไม้ไอ้หนาแป้นหนา20 เซนครับ
ครับผม
หนาเป๊แบบนี้เลยครับแล้วก็หน้าผากจะโหนกครับผม
ครับ
ตัวนี้ ภาษาอีสานภาษาลาวเขาว่าหัวโถนครับผม
ครับผม
มองหน้าผากจะโหนกอัตลักษณ์ก็ได้หมดครับตัวนี้งาม ครับผม
ของข้อขา
ครับ
แข้งขา
ช่วงแข้งขาสูงครับผม
ครับ ใหญ่และกว้าง
สูงยาวครับเอิกใหญ่ครับ
ครับ
แต่อายุยังหน่อย
สักปีก็นะครับ
ห้องกับเขา2 ปีครับ
2 ปีเนาะ
2 ปี2 เดือนเนี่ยครับผม
2 ปีกับ2 เดือน
ตัวนี้คลอด6 เมษา วันจักรี6 เมษาปี63 6 เมษา63
หน้าตาคมดีเนาะ
ครับผม
หน้าคมดีครับ
งามงามตัวนี้ครับ
เอาไปไทยครับ
ท้ายก็ใหญ่เงาหางครับโคนเงาหางนะครับผมเบิ้งรถครับผม
โอ้ถ่ายเป็นครับ ถ่ายน้ำดีครับ
ครับ กินเก่งคือแม่ครับผม
กินขึ้นแม่ไปเลย
น้องเพิ่นก็มากวนนะครับน้องเพิ่น
อ๋อนี่เป็นน้องเพิ่นบ่น้องเพิ่นบ่
ครับน้องเพิ่นนะครับอายุ5 เดือน
โอ้ไวครับพ่อได้ครับตัวนี้ครับ
พ่อเก้าเจริญครับผม
โอ้ วัย5 เดือนเก้าเจริญโอ้
มีแต่อยากมาหยอกครับ
ครับโอ้ตัวนี้แข้งขาดีขนาดเลยครับตัวนี้ก็ได้
เงาหางกับพี่ลึกครับ ครับ
ครับโอ้ขนาด
<laughs> มันหยอกครับมันมาหยอก
ตัวนี้มี FC จองไหมครับพี่
ยังเลยครับผม
โอ้ห่วย
แนะนำมาจองรถครับมาเบิ่งรถครับมาเบิ่งตัวจริงเลยใครอยากได้ตัวใดมาเบิ่งตัวจริง
ตั้งแต่เห็นคลิปเบาโทนแล้วเนาะตอนนี้ก็ยังบ่มี
ครับ
FC เฮามาจังได
ครับ
ครับแต่ว่าพี่น้องสนใจอยากได้ พ่อพันธุ์ในอนาคต
ครับผมในอนาคตครับ
ครับมาชมได้เด้อครับเดี๋ยวมาโทรหาพี่ไก่ก่อนเนาะพี่สุรศักดิ์ก่อนครับโอ้เป็นโคเชือกขนาดเพิ่งกระดานเขาเพิ่นเปิดดีขนาดนี้ครับ
ครับ ครับผม ครับ
ได้เลย ครับแข้งขาเพิ่นครับ แข้งขาใหญ่ขนาด
<laughs> จิต
ครับ ครับนี่น้องไข่มุกตัวนี้ก็
ไข่มุก
ถ้าพี่น้องเห็นคลิปแล้วน้องไข่มุกก็ เขาก็พร้อมที่จะแบ่งให้พี่น้องเขาเนาะไปเจอพี่น้อง
น้องไข่มุกนี่ว่าจะเอาเป็นแม่บอกครับผม
เป็นแม่บอกว่า
ครับแม่บอก
เบิ่งครับพี่น้องครับ โอ้บอกสี่เหลี่ยมเลยครับ
ผมจะเอาน้องไข่มุกไปผสมกับเก้า อันของอมตะแดง
โอ้
เสียครับเพื่อสิรักเพื่ออนุรักษ์เขาว่ามันจะออกมาจังไดครับ
ครับผมโอ้งามงามงามครับ
เขาใหญ่กับเขาลอยมาใส่กันมันสิเป็นจังไดผมยังสงสัยอยู่
โอ้ตัวนี้ยาวดีเนาะครับเนาะ
ครับยาวครับผม
ครับแนะนำพี่น้องนะครับ พ่อพันธุ์ตัวนี้เพิ่นชื่อหยังครับพี่ครับ
ตัวนี้ชื่อเพชรนิคมครับผม
เจ้าเพชรนิคม
เจ้าเพชรนิคมครับผม
ครับผมในเรื่องของเราก่อเพิ่นครับ
เราก่อตัวนี้เป็นลูกของซูโม่แม่เราอุทัยครับ ก็ได้แบ่งมากับอันโดนัทฟาร์มเสียอาจเพิ่นปันมาให้
อ๋อครับผมครับสะอาดเนาะ
ครับผมครับเขาเสียอาจมา
พันหน้า
ตัวนี้จะค่ายหน้าตาจะสังเกตดีๆจะคล้ายกันก็อมตะดำเพราะว่าพ่อเดียวกัน
อ๋อ
แต่อมตะดำผัดแม่ผัดใหญ่บาด
ครับ
แม่เพิ่นแม่นฤมลบอก
ครับแม่นครับ
แม่นฤมลมันใหญ่สูง ครับเพิ่นก็เลยใหญ่ของผมแม่เราอุทัยธรรมดา
อ๋อครับผม
ก็เลย
ตอนนี้อายุเพิ่นหลายปานใดครับ
อายุเพิ่น3 ปีกว่าครับ
3 ปีกว่าส้นสูงครับ
ครับ 3 ปีกว่า สูง150กว่าแล้วครับผมวัดตอนนั้น152แต่ว่าก็วัดหลายเดือนแล้วครับ
152กว่าเนาะ
ครับผม
เดือนแล้ว ครับ
50กว่ากะควายยัง
จุดเด่นจุดเด่นครับลักษณะเด่น
จุดเด่นตัวนี้ลำตัวยาวครับผม
ครับ
แล้วก็อัตลักษณ์ได้หมดครับผม นี่ครับลำตัวยาวครับตัวนี้ หูครับผมหูอยู่ครับ
หาเพิ่นเนาะครับเนาะ
ซูโม่ครับผมเอามาพัฒนาอันสายพันธุ์บ้านเฮา
ครับ
มาไอ้ผสมให้ชาวบ้านเฮา ในราคามิตรภาพครับผม
ราคาผสมเฮาคิดกับพี่น้องยังไงครับ
2,000 บาทครับผม
2,000 บาทถือว่าราคาเป็น
ถ้าแม่นต่างอำเภอจังอันคิดค่าน้ำมันเพิ่มจัก500ครับต่างอำเภอไกลๆถ้าอำเภอบ้านผมนี่
เพื่อ
2,000 หมดครับ รับประกัน3
ตัวนี้
ครั้ง
รับประกัน3 ครั้ง
ครับ
เขาเอาควายเขาออกไปข้างนอกบ่หรือว่า
ควายเฮามีรถแก่ไปเลยครับ
มีรถ โอ้แกไปเลย
รถผมแก่ไปเลยครับผม
อยู่ไกลๆนี่2,000 บ่คิดเพิ่ม
ครับ ครับผมคิดว่า
ถ้าต่างอำเภอก็คิดค่าน้ำมัน
คิดค่าน้ำมันเพิ่มครับ
เล็กๆน้อยๆครับคุยกันได้เนาะ
ครับ ครับ
ครับผม
ก็มีลูกค้าผสมหลายตัวแน่แล้วครับ
อ๋อ
ก็เกือบ10 ตัวแล้วครับ
โอ้ถ่ายกันถ่ายกันดีครับถ่ายดีถ่าย หากันครับ หางกันเลือกดีครับหางยาวดี
ครับหางก็ยาวดีอยู่ครับ
หางยาวดี ถือว่าแม่เพิ่น
นี่ครับเอิกเพิ่นก็ จะค่ายพ่อผมเบิ่งในรูปแล้วค่ายพ่อขนาดผมเบิ่งรูปพ่อเพิ่นค่ายพ่อขนาด
ในอะไรกว้างเลยครับ
ครับ แต่มันก็ยังน้อยอยู่ครับ
ครับ
ต้อง
รออยู่เป็นจักหน่อยนะครับเนาะ
ครับ ถ้าผู้ใดอยากได้ก็มาเบิ่งครับมาเอาครับผมเปิดให้หมดควายตัวผู้นี่
ตัวนี้ถ้าเป็นพ่อพันธุ์เราเปิดแบ่ง
เปิดแบ่งหมดครับตัวผู้ขอให้ไทบ้านมักขอให้มาชมตัวจริงนะครับผม
ครับผม
มาชมตัวอย่างชาวบ้านนั้นมาขอผสมน้ำผมผมก็ให้เลือกได้ครับ ว่าจะเอาพอตัวไหนระหว่างทองน้ำอูนกับเพชรนิคม แต่ คือเป้าหมายผมว่าจังซี่ถ้าแม่พันธุ์ยาวๆแล้วนั่นเอาโตทองน้ำอูนพอทองน้ำอูนจะโตสั่นกว่าตัวนี้แต่ว่าเนื้อหนังหลายกว่าตัวนี้ แข่งขันได้หลายกว่าตัวนี้แต่ว่าถ้าแม่พันธุ์สั้นๆเอาตัวนี้ไปใส่ จะได้ลูกออกมายาว เอาไปแก้
ครับผม
เขาแคบๆก็เอาพวกเขาใหญ่ๆกว้างๆไปใส่
ครับผม
จะหาย
ก็ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งเนาะ
ครับทางเลือกครับผม
สองตัวเอาสิเลือกใช้ตัวใดก็ได้
ครับแล้วแต่
กับแม่พันธุ์เฮา
ครับ
ครับผมในการ
แล้วแต่ชาวบ้านเขาชอบ <laughs> ชอบตัวใดมักตัวใดเอาตามใจเพิ่นหมดครับผม
แต่ว่าเอาจุดเด่นของพ่อพันธุ์เฮาไปปรับกับ
ครับไปปรับกับแม่พันธุ์ครับผม
แม่พันธุ์เฮาเนาะ ครับผมให้มันมี เวลาเพิ่นถ่ายทอดพันธุกรรมออกมาสิได้
ครับ
ใหญ่ขึ้น นะครับเนาะ
ตัวนี้ก็มีลูกเพิ่นอยู่ครับน้อยๆลูกอันนั้นนะครับแม่กินนมอย่างลูกตัวนี้เลยครับ
ที่ว่าเป็นลูกตัวนี้เนาะ
ครับนะครับกินนม
เอาพาไปเบิ่งลูกเนาะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เขามีพ่อพันธุ์อยู่สองตัว
ครับมีสองตัว
ครับหลังจากที่เบิ่งเจ้าเพชรนิคมแล้ว
ครับ
ครับเดี๋ยวพี่ไก่จะพาไปเบิ่งเจ้าเพชรน้ำอูน
ก็จะ เจ้าทองน้ำอุ่นครับ
เจ้าทองน้ำอูนครับพี่น้องครับโอ้
ลูกเงินอุทัยตัวนะครับอันนี้ลูกซูโม่ครับ
ครับ พี่น้องครับ
ครับผมครับ
ไปครับพ่อพันธุ์สองตัว ครับพี่ไก่บอกว่าที่นี่ เปิดแบ่งพี่น้องเข้าไปพัฒนาเด้อครับตัวนี้ครับ
นี่ครับลูกเงินอุทัยครับตัวนี้
ทายาทเงินอุทัย
ครับ
ชื่อเพิ่นชื่อหยังครับเอาชื่อ
แม่ ซื้อเพิ่นทองน้ำอุ่นครับผม
เจ้าทองน้ำ
ทองน้ำอุ่นตัวนี้
ครับทายาทเงินอุทัย
แข้งขาใหญ่ครับแต่ว่าอันจากขี้ย่าน
ครับ
เป็นควายขี้ย่าน
อายุเวลาไปได้
เอิกใหญ่ครับห่างกันกับตัวนั้นเดือนเดียวครับ3 ปีกว่าอายุลื่นกันเดือนเดียว
ครับผม
ไล่กันครับ
ส่วนสูงครับ
ส่วนสูงก็150กว่าครับ50บวก
ไทยนะครับ
เบิ่งดากเบิ่งท้ายเพิ่นครับใหญ่ๆครับผม เบิ่งดากเบิ่งท้ายใหญ่ครับ
ใช่
ครับ
โอ้ใช่ครับเรื่องขนาดได้
หางลามครับตัวนี้
ยามหาเป็นบัวนะครับ
หางลามเป็นพัวดีฮะ แข้งขาใหญ่กีบเล็กหนาครับผม ผมก็รอเบิ่งผมผสมหลายตัวแล้วนะครับรอเบิ่งทรงลูกก่อนครับ ผมไปผสมทางอำเภอกุดบากก็4 ตัว 5 ตัวแล้วครับ
ค่าผสมเท่ากับซ้ำกันบ่
ครับ2,500ครับค่าน้ำมันรถนะครับแต่ส่วนมากผมผสมควายตัวเองพร้อมเด้ครับ
อ๋อ ครับ
ควายผมก็อยู่พุ่นก็มีผมให้เขาเลี้ยงครับ
อ๋อ
ผมก็เอาพ่อพันธุ์ตัวเองไปผสมมันต้องบ่ต้องจ้างเขานะครับ
ครับ โอ้ดีดีดีครับ
แล้วก็ผสมให้
ครับ ตัวนี้ไปเท่านี้จุดเด่น เพิ่มเติมนะครับว่า
จุดเด่นตัวนี้เนาะครับจุดเด่นเนื้อหนังหนาครับ หนังหนาแล้วก็แข้งขา ใหญ่นะเอิกใหญ่ครับผมเอิกใหญ่แล้วก็หางเงาหางใหญ่พัวหางล่าม หางล่ามดิน แต่หนังหนาฉีดยายากๆตัวนี้ผมจนช็อตฉีดหลายเทื่อ จนช็อตผมเริ่มต้นผมก็หัดเองนะครับผมเฮ็ดบ่เป็น <laughs> เรียนรู้เองนะครับ
เองเลย
เสี่ยอาจแนะนำจังได๋เอาตามเสี่ย
ครับผม
มือใหม่ครับผมกับมือใหม่เขาก็เริ่มต้นเลี้ยง คอยพัฒนาไปเนาะ
ครับไปถึงใกล้ๆครับก่อนจบคลิปจบรายการนะฝากถึงพี่น้องเกษตรกรเท่านะครับว่าจะเป็นมือเก่าก็ดีมือใหม่ก็ดี นะครับเชิญชวนนะพี่น้องเขามาเลี้ยงควาย
ครับ
ว่าเลี้ยงควายนี่มันดีบ่ดียังไงครับบอกพี่น้องนะครับ
ครับผม ก็ จะเรียนเชิญเนาะครับเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายที่ ชาวเกษตรกรนำกันเนาะครับผม อยากให้หันมาเลี้ยงควายเป็นแนวทางเลือก อีกแนวทางหนึ่งเพื่อ แก้ปัญหา ในครอบครัวเฮาเนาะครับถ้ามีควายไว้เฮาก็มีโอกาส ได้ ส่งลูกส่งหยังเรียนหนังสือเนาะครับได้เป็นทุนเป็นรอนนะครับ เพื่อหาทุนบางเทื่อเฮาก็ขายไปซื้อที่ดินได้แปลงดินได้หยังนะครับ ผมเห็นโบราณเพิ่นผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็ได้ย้อนการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเพิ่นก็แนะนำมา เฮาก็ฟังเพิ่นเพิ่นก็ได้ประโยชน์
ครับผม
ครับผม
เรื่องนี้เพื่อพี่น้องสนใจอยากมาเยี่ยมมาชมฟาร์มเฮา
ครับ ครับ
ก็บอกพิกัดที่ตั้งเบอร์โทรอีกรอบนึงนะครับ
ครับ ถ้ามาเยี่ยมมายามเนาะครับผมก็มาที่บ้านหนองปิงน้อยนะครับผม บ้านหนองปิงน้อย ตำบลสุวรรณคามอำเภอนิคมน้ำอูนจังหวัดสกลนครนะครับผม
ครับผม
เบอร์โทรนะครับผม 098-867-6798 ครับผม
เอามื่อนี้บ่าวโทนคนโก้ครับจาก ช่องอีสานบ้านนาพะเลาะก็ขอบคุณพี่ไก่หลายๆขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณบ่าวโทนหลายๆครับผม
ที่อนุญาตให้เยี่ยมชมมื้อนี้ก็
ครับ
เปิดฟาร์มชม แม่เขาเล่เฮาครับควายไทยโบราณนะครับหาชมได้ยากแล้วแล้วก็ชมพ่อพันธุ์เฮาแล้วก็สมาชิกในฟาร์ม
ครับแม่เขาเลย ครับผม
นะครับแลกเปลี่ยนแนวคิดประสบการณ์ดีๆพี่น้องเฮารับชมแล้วก็สามารถที่จะนำไปพัฒนาต่อได้นะครับ ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านครับที่ติดตามช่องบ่าวโทนครับที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับขอบคุณครับพี่ไก่ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ